สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2560 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 14:28 นาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหนิงฟู่ขุย เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ ในโอกาสนี้นางชูชิ่งหลิงภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ต่อมาเวลา 17:10 นาทีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี 2560 พร้อมทางพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติแก่สตรีไทยดีเด่นและเยาวชนสตรีไทยดีเด่นณอาคารชาเลนเจอร์ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์และภาคีเครือข่ายจัดขึ้นภายใต้แนวคิดพลังสตรีไทยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอีกทั้งเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสทรงราชเป็นมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10และในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2560 ตลอดจนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรวมทั้งเพื่อส่งเสริมให้สตรีไทยมีพลังและเป็นแบบอย่างการเป็นแม่บ้านที่ดีและช่วยรักษาเอกลักษณ์ความเป็นสตรีไทย โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้วันที่ 1 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันสตรีไทยตั้งแต่ปี 2546 ทางพระราชทานดอกคัตริยาควีนสิริกิติ์เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ พร้อมกับมีพระราชสาวนีเกี่ยวกับหน้าที่ของสตรีไทย 4 ประการ คือพึงทำหน้าที่แม่ให้สมบูรณ์ พึงทำหน้าที่ของแม่บ้านให้ดี พึงรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นสตรีไทย และพึงฝึกฝนตนเองให้มีความรู้ความสามารถ ซึ่งภายในงานมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นิทรรศการถวายความอาลัย และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบรมวงศ์ตลอดจนนิทรรศการประวัติและผลงานของสตรีไทยดีเด่น ซึ่งปีนี้มีผู้ได้รับรางวัล 150 คน และเยาวสตรีไทยดีเด่นประจำปี 2560 นิทรรศการผลิตภัณฑ์ทอฝันบายพม.และการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ขององค์กรต่างๆ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเป็นประธานงานวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานอาสากาชาดครบ 77 ปีและเสด็จไปทรงเยี่ยมผู้ป่วยถึงบ้านเพื่อประทานกำลังใจ วันนี้เวลา 10:57 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยทรงเป็นประธานงานวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานอาสากาชาดครบ 77 ปี โอกาสนี้ประธานเข็มที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนกิจกรรมสำนักงานอาสากาชาดอาสากาชาดฟื้นฟูสุขภาพถึงบ้านอาสากาชาดปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง รวมทั้งประธานชุดเยี่ยมบำรุงขวัญผู้ป่วยให้กับผู้แทนอาสากาชาดเยี่ยมบำรุงขวัญผู้ป่วยเพื่อนำไปมอบให้กับผู้ป่วยสามัญพระภิกษุอาพาธทหารตำรวจและอาสาสมัครที่พักรักษาตัวณโรงพยาบาลต่างๆเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชันษา 5 รอบร้อยเรียงเรื่องราวและพระกรณียกิจสำคัญที่ทรงทุ่มเทพระวรกายและทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์โครงการอาสากาชาดฟื้นฟูสุขภาพถึงบ้านเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2537 โดยทรงเปิดโครงการเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2537 พร้อมกับเสด็จไปทรงเยี่ยมผู้ป่วยเป็นปฐมฤกษ์นับแต่นั้นเป็นต้นมา จากนั้นเวลา 11:36 นาทีเสด็จไปยังบ้านเลขที่ 59/10 หมู่ที่ 6 ถนนกรุงเทพนนท์ ตำบลบางเขน อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรีทรงเยี่ยมนายวีระคล้ายมุก อายุ 77 ปี ผู้ป่วยในโครงการอาสาฟื้นฟูสุขภาพถึงบ้าน หรือ Home Health Care ซึ่งป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบ เข้ารับการรักษาเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2560 และทำการผ่าตัดใส่ท่อหลอดคอเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา ปัจจุบันผู้ป่วยมีภาวะติดเตียง แขนขาทั้งสองข้างอ่อนแรง ไม่สามารถขยับร่างกายได้ สื่อสารได้ด้วยการกระพริบตา โดยผู้ดูแลได้ทำการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายให้กับผู้ป่วย และกระตุ้นการรับรู้ในด้านต่างๆ รวมทั้งรักษาความสะอาดบริเวณที่ใส่ท่อหลอดคอ เพื่อป้องกันเกิดภาวะแทรกซ้อน โอกาสนี้ทรงวัดความดันโลหิตและทรงเจาะเลือด เพื่อตรวจวัดค่าระดับน้ำตาลในเลือด พร้อมทั้งประทานอุปกรณ์ในการดำรงชีวิตประจำวัน ประกอบด้วย นมผงสำหรับผู้ป่วย เครื่องวัดความดันโลหิตทางต้นแขน เครื่องตรวจวัดค่าระดับน้ำตาล และชุดของขวัญ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ป่วยและครอบครัว ต่อมาเวลา 12:16 นาทีเสด็จไปยังห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีทรงเยี่ยมกลุ่มผู้ติดเชื้อ ชมรมตะวันทอแสง โรงพยาบาลบางกรวย ซึ่งได้ประทานชุดของขวัญ พร้อมกับมีพระปฏิสันถานกับกลุ่มผู้ติดเชื้อ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และทรงแนะนำการดูแลตนเอง เพื่อให้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี สามารถดำรงชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างปกติสุข รวมทั้งให้ความสำคัญกับหลัก 3 ต่อ คือ 1. ต่อติด สามารถลดการแพร่เชื้อได้ด้วยการป้องกันอย่างถูกต้อง 2. ต่อตาย สามารถลดอัตราการตายได้ด้วยยารักษาและการดูแลตนเองอย่างถูกต้อง และ 3. ต่อตีตรา เป็นสิ่งที่ทุกคนในสังคมต้องช่วยกันลดการตีตรา ปรับเปลี่ยนทัศนคติที่ไม่ถูกต้องให้กับผู้ติดเชื้อ และเพิ่มคุณค่าในชีวิตของผู้ติดเชื้อ ให้สามารถดูแลรักษาตนเอง ประกอบอาชีพสุจริต โอกาสนี้โปรดให้ผู้ราชการจังหวัดนนทบุรี ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดหาอาชีพที่เหมาะสมให้ผู้ติดเชื้อ เพื่อให้มีรายได้เลี้ยงตัวเองอย่างมีความสุข มีความเป็นอยู่ที่มั่นคง โดยทรงห่วงใย นอกจากนี้ยังทรงเน้นย้ำ การส่งเสริมการศึกษาให้กับบุตรหลานผู้ติดเชื้อ และเด็กผู้ติดเชื้อให้มีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง
ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีประโยชน์ในสังคม ก็ที่คิดสั้นกันทุกคนเนี่ยเพราะคิดว่า คุณไม่มีความหมายนะคะ ฉะนั้นอันนี้อยากให้ กำลังใจ คุณมีความหมาย คุณสามารถที่อยู่ทำประโยชน์ให้ครอบครัวคุณได้ ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติได้ นะคะ อย่าท้อ บอกตรงๆว่าอย่าท้อ ให้ สู้ ถ้าเราสู้ ได้ มันเป็นการชนะ ใจตนเอง ส่วนหนึ่งแล้ว นะคะก็ขอฝาก ตรงนี้ไว้ว่าขอให้สู้ นะคะ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงยกฉัตรเหนือพระประธานในอุโบสถวัดใต้ต้นลานอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี วันนี้เวลา 16:34 นาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปยังวัดใต้ต้นลานตำบลไร่หลักทองอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีทรงยกฉัตรเหนือพระประธานในอุโบสถซึ่งทางวัดร่วมกับกรมศิลปากรได้ทำการบูรณะอุโบสถเพื่อเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตพระประธานอุโบสถซึ่งเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทองปางมารวิชัยหน้าตักกว้าง3 เมตร 50 เซนติเมตรสูง 5 เมตรสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นพร้อมกับอุโบสถมีพุทธลักษณะคล้ายหลวงพ่อโตวัดกัลยาณมิตรกรุงเทพมหานคร ในการนี้ทรงพระสุรายทรงเจิมกัมพูฉัตรแล้วทรงถือสายสูตรประกอบพิธียกฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือพระประธานอุโบสถ วัดใต้ต้นลานเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นราวปี 2380 โดยท้าวสาและภรรยาต้นตระกูลวงแก้วได้มอบที่ดินบริเวณตำบลไร่หลักทองให้สร้างวัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2451 อุโบสถเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนหลังคาเครื่องไม้มุงกระเบื้องฝีมือช่างพื้นถิ่นบานประตูไม้แกะสลักรูปทวารบาลผนังภายในมีภาพจิตรกรรมฝาหนังตอนบนเป็นภาพเทพชุมนุมตอนกลางเป็นภาพพุทธประวัติฝีมือสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น พื้นภายในอุโบสถปูด้วยกระเบื้องลายครามกังไสที่มาจากเมืองจีนโดยเรือสำเภานอกจากนี้ยังมีหอพระไตรปิฎกที่สร้างด้วยเสาไม้ 12 ต้นอยู่กลางสระน้ำผนังห้องด้านในเขียนลายพุ่มข้าวบินโดยกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปี 2532 ปัจจุบันพระครูปลัดไพศาลวิสาโลเป็นเจ้าอาวาส โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์จักสานของกลุ่มจักสานไม้ไผ่ไร่หลักทองที่มีทั้งของใช้ของประดับตกแต่งและของที่ระลึกจนได้รับการคัดเลือกให้เป็นสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์พร้อมกับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จภายในบริเวณวัดด้วย
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกโยธินประยูรโภคราชร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอดอนจานอำเภอยางตลาดและอำเภอฆ้องชัยจำนวน 1,457 ครอบครัวและหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ และในตอนบ่ายเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอกำมะลาไสยที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยณหอประชุมที่ว่าการอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน 1,145 ครอบครัวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในการดำรงชีพโดยทรงห่วงใยราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมฉับพลันเนื่องจากพายุโซนตาลัดและเซินกาพัดผ่านประเทศไทยทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายจังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งราษฎรต่างปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และที่จังหวัดสกลนคร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 สภานายิกาสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์นำชุดทานน้ำใจสภากาชาดไทยซึ่งประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคยารักษาโรคและของใช้ที่จำเป็นเพียงพอต่อการดำรงชีวิตในช่วงระยะเวลาหนึ่งพร้อมน้ำดื่มพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยณหอประชุมสหกรณ์การเกษตรบ้านพอกใหญ่ตำบลพอกน้อยอำเภอพันนานิคมจำนวน500ชุดและที่บ้านดอนเสาธงอำเภอเมืองสกลนครจำนวน600ชุดเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้แก่ราษฎร ขณะเดียวกันสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีโปรดให้คุณหญิงลักษณาจันทรเลาหพันธ์รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายบริหารเป็นผู้แทนพระองค์เชิญถุงยังชีพพระราชทานซึ่งประกอบด้วยเครื่องอุปโภคและบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพจำนวน 1,000 ชุดไปมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยณอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรในเบื้องต้น โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประสบกนิกรที่กำลังประสบกับภัยพิบัติธรรมชาติในขณะนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเชิญถุงยังชีพพระราชทานไปให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งศูนย์อำนวยการเราทำความดีด้วยหัวใจหน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาณองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนเป็นการเร่งด่วนในการแจกจ่ายสิ่งของพระราชทานไปยังพื้นที่ต่างๆที่ได้รับผลกระทบ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานอุปกรณ์การเรียนและเครื่องเขียนแก่นักเรียนโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนคอนบุรีวิทยาตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีกันสันจันทรเสนเชิญอุปกรณ์การเรียนและเครื่องเขียนพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนโรงเรียนนครบุรีวิทยาจำนวน 1,235 คนด้วยทรงสนพระราชหฤทัยและทรงตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาของเยาวชนโดยเฉพาะเด็กในระดับอนุบาลและประถมศึกษาที่อยู่ห่างไกลความเจริญเพื่อให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่ดีตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในการส่งเสริมการศึกษาของเยาวชน โอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่นักเรียนบุคลากรทางการศึกษาและผู้ปกครองนักเรียนที่ไปรับอุปกรณ์การเรียนและเครื่องเขียนพระราชทานยังความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ประชาชนไปลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจอย่างต่อเนื่อง ที่อาคารรับรองพระราชวังดุสิตสำนักพระราชวังสนามเสือป่ามีประชาชนที่มีจิตอาสาเดินทางไปลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจตั้งแต่เช้าเพื่อร่วมบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมตามพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งให้ทุกคนคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน นอกจากการลงทะเบียนที่สำนักพระราชวังสนามเสือป่าแล้วผู้ที่สนใจยังสามารถลงทะเบียนพร้อมร่วมทำกิจกรรมได้ที่ศูนย์อำนวยการภาคสนามในพื้นที่ที่ปฏิบัติงานซึ่งวันพรุ่งนี้จะตั้งศูนย์อำนวยการภาคสนามที่วัดลาดบัวขาวเขตสะพานสูง และที่วัดยางพระอารามหลวงเขตสวนหลวงซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศูนย์อำนวยการภาคสนามมีประชาชนจำนวนมากไปร่วมลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิกร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์บรรเทาความเดือดร้อนและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยมีทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยเฉพาะกิจ 904 กองพลที่ 1 รักษาพระองค์กองบัญชาการกองทัพไทยกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์กองพลทหารราบที่ 9 รักษาพระองค์กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์กองบังคับการตำรวจนครบาล 5 กองกำกับการสอบสวนกลางเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตสวนหลวงและเขตพระโขนงตลอดจนประชาชนจิตอาสาได้ร่วมกันกำจัดผักตบชวาวัชพืชต่างๆและเศษสิ่งปฏิกูลที่อยู่ภายในคลองขวางบนตลอดจนทำความสะอาดและตัดแต่งกิ่งไม้เป็นวันที่ 2 ซึ่งจะทำให้การระบายน้ำในคลองขวางบนมีประสิทธิภาพมากขึ้นเป็นการป้องกันปัญหาน้ำท่วมในชุมชนและพัฒนาพื้นที่ให้น่าอยู่อาศัยมากขึ้น ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าหน้าที่ประกอบอาหารพระราชทานเลี้ยงประชาชนจิตอาสาและเจ้าหน้าที่จากส่วนต่างๆที่ไปร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ได้รับประทานอย่างทั่วถึง ส่วนกิจกรรมจิตอาสาจราจรในโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจที่บริเวณถนนนครราชสีมาซึ่งเป็นที่ตั้งของหน่วยงานราชการและสถานศึกษาได้แก่โรงเรียนราชวินิตและโรงเรียนสาธิตละออุทิศมหาวิทยาลัยสวนดุสิตการจราจรจะคับคั่งในช่วงเช้าก่อนเข้าเรียนและช่วงเย็นหลังเลิกเรียนจึงเริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่เวลา 5:30 น.โดยมีประชาชนจิตอาสาร่วมกับตำรวจจราจรสน.สามเสนตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริตลอดจนครูและนักเรียนอาสาจราจรอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ปกครองในการจอดรถรับส่งนักเรียนที่ใช้เวลาไม่นานเกินไปจึงทำให้การจราจรมีความคล่องตัวรวมทั้งอำนวยความสะดวกการข้ามถนนของนักเรียนเพื่อความปลอดภัยสูงสุด และที่หน้าโรงเรียนเซนต์คาเบรียลและโรงเรียนวัดราชาธิวาสถนนสามเสนได้ทำกิจกรรมร่วมกับตำรวจจราจรสน.สามเสนตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริและตำรวจราชสำนักในการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับผู้ปกครองที่มาส่งนักเรียนเป็นจำนวนมากทั้งในช่วงเช้าและช่วงเย็นเพื่อเป็นการรณรงค์ให้นักเรียนและประชาชนช่วยกันรักษาวินัยจราจรส่งเสริมความปลอดภัยบนท้องถนน ส่วนที่แยกราชประสงค์ถึงแยกปทุมวันซึ่งมีศูนย์การค้าและสถานที่สำคัญต่างๆมีประชาชนนักเรียนนักศึกษาและนักท่องเที่ยวสัญจรไปมาเป็นจำนวนมาก ประชาชนจิตอาสาได้ร่วมกับสำนักงานนายตำรวจราชสำนักประจำเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสน.ปทุมวันและหน่วยงานต่างๆรณรงค์และอำนวยความสะดวกการใช้รถใช้ถนนแก่ประชาชนและให้ปฏิบัติตามกฎจราจรไม่จอดรถในที่ห้ามจอดรวมถึงการจัดระเบียบการจอดรถรับส่งผู้โดยสารของรถโดยสารสาธารณะส่งผลให้สภาพการจราจรคล่องตัวมากขึ้น
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณเจตรัตนตั้งตระกูลและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ